สวัสดีค่ะ 안녕하세요. 영인잉입니다. 오늘도 요새 보는 한국 드라마 중에 소개드리며 태국어, 한국어를 배우자고 합니다. 도도솔솔라라솔 라는 한국 드라마인데 좋아하는 이유는 당연히 여자 주인공이 피아노를 쳐서 너무 좋아요. 마음에 들어요. 그리고 이번에 뽑은 영상은 일 분쯤에 출연하는데 남자 주인공이 화장실에서 머리를 감은 사이에 물이 안 나와. 여자 주인공이 잠 자고 있는 밖으로 나와서 물을 가지려고 했어요. 근데 갑자기 물병 떨어졌어요. 떨어져서 자고 있는 그 사이 여자 주인공이 눈 떠서 그 상황에서 한 표현, 회화가 몇 가지 있어요. 그럼 그 대화에서 태국어로 뭐라고 할지, 그리고 주인공들이 뭐뭐 하고 있는지 한국어로 공부할 수 있게 할 테니까 같이 살펴봅시다. 대신 설명은 태국어로 진행할 거예요. เอาละค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เลือกดราม่าหรือเขาเรียกว่าซีรีส์ใช่ไหมซีรีส์เกาหลีหนึ่งเรื่องนะคะ ที่ชื่นชอบที่ดูอยู่ในช่วงนี้นะคะ ซึ่งเป็นชื่อเรื่องว่าโดโดซอนซอนลาลาซอน มันเป็นโน้ตเพลงในเพลง Twinkle Twinkle Little Star นะคะ ซึ่งในเรื่องเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมีคนเล่นเปียโนใช่ไหมนั่นคือนางเอกนั่นเองนะคะ ก็เลยชื่อเรื่องแบบนี้เนาะ แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบสนุกสนานปนโรแมนต์ด้วยแล้วก็ตลกด้วยนะคะ ดูแล้วมันเบิกบานใจเนาะ ก็แนะนำเรื่องนี้ให้ดูกันนะคะสำหรับคอซีรีส์เกาหลีนะคะ ในแต่ละฉากแต่ละฉากที่สนุกสนุกก็จะดึงออกมาให้ดูกันแบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้เรียนภาษาเกาหลีไปพร้อมๆกันเลย ฉากเนี้ยในแค่หนึ่งนาทีเนี่ยพูดไม่กี่ประโยคหรอกนะคะ แต่ว่าเราก็อาจจะได้เรียนรู้ภาษาเกาหลีจากตรงนี้นะ มาดูกันเลย 아이씨 진짜 아이씨 진짜 ผู้ชายเขาบอกอย่างนี้ใช่ไหมคะไอชีแบบนี้นะ มันเหมือนกับเป็นแค่คำอุทานออกมานะคะ ในภาษาไทยก็เหมือนกับแบบ โอ๊ย เฮ้ย โอ๊ย อะไรแบบนี้นะคะ ชินจะ จริงๆเลย ให้ตายสิ นั่นเองนะคะ
이게 왜 여기?
ต่อมาอีกแป๊บหนึ่งนะก็บอกต่อว่า 이게 왜 여기 이게 왜 여기 อันนี้คือเหมือนแบบเออคือว่าฉันคือแบบแบบว่าแบบนี้นะคะในภาษาไทยเนาะอีเกนะคะคือแบบนี่มัน นี่คือ where ทำไมเป็นคำถามนะคะยอกิ ที่นี่
오해하지 마. 그런 거 아니야.
ต่อมาผู้หญิงก็ตกใจสุดขีดแล้วนะคะ ผู้ชายก็รีบจะอธิบายทันทีเนาะโอเฮฮัจิมาคือรองกออานิยาโอเฮฮัจิมาอันนี้คือมาจากโอเฮฮะดะ และรวมกับจิมาซึ่งครั้งที่เราก็เคยเรียนไปแล้วทีหนึ่งแปลว่าอย่านะคะโอเฮฮะดะคือเข้าใจผิดโอเฮฮัจิมาอย่าเข้าใจผิดคือรอนกอ คือรอนกอก็คืออย่างนั้นคือรอนก็นั่นเองนะคะก็ที่แปลว่าสิ่งคือรอนอย่างนั้นอาเนีย อานิดะตัทะใส่ยาไปแทนเลยนะคะอาเนียอาเนียเวลาพูดกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนสนิทกันแล้วนะคะอาเนียไม่ไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้น
오해하지 마. 그런 거 아니야.
และจากนั้นทุกคนก็กรีดร้องทุกอย่างกรีดร้องกันหมดเลยใช่ไหมแล้วก็นางเอกก็เลยพูดประโยคนึงว่า 빨리 옷이나 입어 빨리 옷이나 입어 빨리 옷이나 입어 빨리นะคะเร็วเร็วอย่างเร็วอด เสื้อผ้าเสื้อผ้า อีนาอีนาตัวนี้คือแปลว่าหรือนะคะ A หรือ B A นะ B ถ้าตัวข้างหน้าเป็นคำนามที่ไม่มีตัวสะกดตามด้วยนาไปเลยแต่ถ้ามีตัวสะกดก็ใส่คำว่า e ด้วยและตามด้วยนาแล้วก็คำนามถัดไปนะคะ A หรือ B อิปตะเป็นคำกริยาแปลว่าใส่สวมใส่นั่นเองนะคะใช้กับเสื้อผ้ากางเกงเสื้ออะไรต่างๆนะคะอิปตะปาริโอชินาอิปอไปใส่เสื้อได้แล้วรีบไปใส่เสื้อเลยไปรีบๆไปใส่เสื้อเลยไปจะไปใส่เสื้อหรือไปทำอะไรก็ไปอย่างนี้นะคะประมาณนั้นเลย อ่าในฉากนี้นะคะก็แบบว่าแอบเซ็กซี่นิดๆนะคะ เพราะว่าได้เห็นแบบว่าคุณพี่ผู้ชายนะคะ ออกมาจากห้องน้ำเนาะกำลังสระผมอยู่ใช่ไหมรีบออกมาจากห้องน้ำน้ำมันดันไม่ไหลอ่ะอืมก็เลยต้องออกมาเอาน้ำเพื่อที่จะไปล้างผม แต่ว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นซะก่อนนะคะอืมก็เลยได้เรียนรู้ภาษาเกาหลีกันไปประมาณนี้เลยนะคะ มันอาจจะไม่มากนะคะ แต่สามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เนาะค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าก็จะหาฉากใหม่ๆสนุกๆในเรื่องอื่นๆ หรือว่าเรื่องเดิมอย่างเงี้ยมาให้ฟังแล้วก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ 오늘은 재미있게 공부하셨죠? 영상은 여기까지 하고 다음번에도 다른 재미있는 드라마나 가져오고 같이 이렇게 공부할 거예요. 기대해 주시고요. 그럼 다음 영상에서 뵐게요. 안녕. สวัสดีค่ะ 바이바이.